สวัสดีครับสุสานวิเชนนะครับ วันนี้จะมาลองเล่น Queen of Pain ในตำแหน่ง Off Lane กันนะครับ เกมนี้ผมก็จะ ลองหยิบ Queen of Pain มา Off Lane ดูนะ ดูซิว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า หลังจากที่ Queen of Pain เนี่ย โดน nerf มาตั้งแต่สกรีนไม่ติด fear ตอนเวล25นะ ก็ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นอีกเลยนะ Queen of Pain เป็นตัวที่ damage ต้นค่อนข้างน้อยมากนะ สังเกตว่าต้นเกมเราเนี่ยจะลัด creep สู้ Terrorblade ไม่ได้เลย ของที่เราจะออกก็แน่นอนนะ เป็นสาย INT ก็จะออก Rune Talisman ชิ้นแรกเสมอ เกมนี้ผมก็จะออก 3 ชิ้นด้วยแหละ เพราะว่า Queen มันตีเบามากอะ่ะ มันต้องออกของมาเพิ่ม damage นิดนึงนะ ส่วนนี้ skill หนึ่ง skill หนึ่งจะเป็นการ slow นะ แต่วันนี้โดน Terrorblade ตีเจ็บมากเลยนะ Terrorblade มันแปลงร่างไง Metamorph เวล1โคตรขี้โกง ก็พยายามลัด creep มาต่อลาดยากจริง ไม่ได้เล่นนานด้วย คือแบบ มัน damage น้อยมากอะ แอนิเมชันก็ค่อนข้างช้า ตัวนี้ไง Crypto Maiden ก็เลือดเจ็บอยู่นะ ตรงนี้สาดพิษไปก่อน Crypto Maiden จะตายนะ แต่เราแบบไม่อยากเดินไปอะ เรียบร้อย Dawnbreaker โดน first blood ไปก่อน
And it's already icing over.
ถ้าเราเดินไปเราก็จะโดน Terrorblade โซนนะเมื่อกี้นี้เราเลยไม่เดินไป โอ้จะมีโอ้โหเรียบร้อยโดนอ้อม โอ้โหไม่น่ารอดนะโดน Crypto Nova ได้เลย โอ้โห เละเละ <laughs> เลนน่าจะพังอยู่นะเกมนี้ แต่ เฮ้ยเจ้านี้ Dawnbreaker ยังไง เก็บคืนได้ก็ถือว่าโอเค สวยได้ Terrorblade ด้วยนะ มันก็สวยอยู่ <laughs> สังเกตว่า Dawnbreaker เงินนำเราเลยนะ
我们建国同学的这个小代码我已经修好了啊。
<laughs> จากการได้ kill Terrorblade ไป เราก็ใกล้ได้ Rune Talisman อันที่2แล้ว <laughs> ได้ช้าไปไหมเนี่ย แต่แรกก็อย่างเงี้ยนะ แต่พอเดี๋ยวพอ Queen มี level Queen มันจะกดเลนได้นะ สักเวล3เวล 5 อะไรเงี้ย
建国同学，你明白吗？
Terrorblade ก็จะเริ่มเล่นยากขึ้นแหละ นี่ดอนเบเกอร์เปิดไปก่อนยังไง เดี๋ยวจะเอาคลิปตันนะ ดอนเบเกอร์มันเป็นตัวที่โกงมากเอาจริง <laughs> นี่ขนาดมาเล่น sup 4นะมันกดดันดีมาก ทีนี้สัตว์พิษไปก่อน แล้วก็ตีฟรีๆไป เราไม่ได้ creep ไม่เป็นไร เขาต้องเสียเลือด <laughs> เขาเสียเลือดเขาก็ต้องเอาตังค์ที่เขารัด creep อะไปซื้อยาเลือดดูดีนะ <laughs> เออ สังเกตว่า นี่ขนาดเราเวลแค่2เนี่ยเรากดเลนอย่างดีเลย โอเค เราได้โน talisman ชิ้นที่2มาแล้ว นี่ก็ปาพิษไปอย่างต่อเนื่อง สังเกตว่าเทอร์เบตนี่แบบเลือดลดแบบ เทอร์เบตต้องซื้อของ regen มาตลอดนะ ไม่งั้นก็แพ้เลนนะ ถึงแม้เขาจะไล่ creep ได้แต่เขาก็เอาตังค์ไปลงกับยาเลือดเยอะอยู่นะเกมสำหรับเกมนี้
Dire are scanning for enemies.
เอ้ย
好，那么各位同学能不能明白老师所讲的？有没有哪里不清楚？
จังหวะนี้ไง เราคลิปไปนะ มีทูนเซสแมน2ชิ้นก็จะทำให้เราไล่คลิปได้ง่ายขึ้น เป็นที่ดีที่สุดอะต้นสำหรับต้นเกมที่บวก damage แล้วก็บวกแอมเวทด้วย อันนี้ก็ปาพิษใส่เทเลเบตรัวๆ เฮ้ยคลิปตันเลือดเหลือน้อย แต่เราไม่ได้อัพบิ๊กมานะ
Radiant are scanning for enemies.
见过同学能明白吗？
โยนพิษอีก skill 1เราค่อนข้าง cooldown ไวนะ ใช้ได้เรื่อยๆเลย เป็น skill ที่กดเลนดีมากๆ ทีนี้เทเลเบตเกือบตายเลยนะ เทเลเบตผู้ผิด เนี่ย เขาไม่กล้าเข้า creep แหละ ตัวนี้ จะปา skill 1ใส่คลิปตันซะหน่อย เฮ้ยวันนี้คลิปตันยังไงเดินมาลึกหรือเปล่าแม่สาวน้อย slow ไปก่อน แต่ว่าคลิปตันเดินเข้าป้อมไปนะ ไล่ไม่ทัน ยังไง โอ้โห ดอเบเกอร์เปิดไปไม่โดนใคร วันนี้
我们的王亮同学还有莱雅同学，这里
พยายามตีคลิปตันนะ คลิปตันบอกเลยไม่น่ารอด
做一个什么呢？
เรียบร้อยอีกหนึ่งที บิงออก
做一个这个
เทเลเบกก็แปลงร่างนะโหสู้ไม่ได้ตอนนี้
啊，做完以后你会在你的本地生成一个这个东西，会在你的本地生成这么一个，那我们来运行
จังหวะนี้เราก็ได้โนทิสแมนชิ้นที่3มาแล้วนะบอกเลยว่า
更新啊，
เป็น <laughs> หนักจนต้องออกโนเทลิแมน3ชิ้นอะ
有色彩。
เทเลเบตตังค่อนข้างเยอะเลยนะ
那么会发现我们重新第三个，这时候我们来一个
พอๆกับอาคิมิสเลย
对，
แต่วิเศษเลนกลางก็น่าจะกดอาชิมิได้อยู่ วันนี้ยังไงโอ้โหเทเลเบตบอกเลยไม่น่ารอด
啊，无语啊！
เลือดน้อยไปเพราะเราต่อไปจากเมื่อกี้นะแต่วันนี้ไงทำไมแกบอกเอาคริปตันต่อคริปตันก็บอกเลยว่าไม่น่ารอด damage เราค่อนข้างแรงเรียบร้อย ที่จริงเราก็อยากชู skill เราแล้วนะแต่เรากลัวเพื่อนตายเราก็เลยแบบสครีนไปก่อนเลย วันนี้โอ้ไซเลนเซอร์ warp มาเลยนะนี่ขนาดเลนเรายับขนาดนี้นะยังจะมี support warp อีก
现在我们 要做一个
<laughs>
就是
Dire's courier is so dead.
วันนี้ ลาคลิปลำบากเลย เฮ้ย มีทูนูทริสแมน3ชิ้นยิ่งรัดคลิปได้ง่ายครับอีก เงินเราค่อนข้างมาแล้ว ค่อนข้างฟื้นจากช็อตเมื่อกี้นะ ทีนี้เราเคลียร์ใต้ป้อมไปชิวๆ creep รถถังเราได้ไหมเนี่ย เอ้ยได้ด้วยนะโห ดวงดีจัดจัด ทาร์เบตมันจะเข้าป่าแล้วนะเพราะว่า ทาร์เบตคือยืนเลนไม่ได้แล้วเพราะโดนเรากดแน่นอน เลยต้องเข้าป่า เฮ้ยคลิปตันไปเล่นวันนี้ใบไปก่อนสโลว์ผู้ผิด ไงเรียบร้อยไม่น่ารอดบอกเลย แอก โดนพิษ การมีธนูทลิแมน3ชิ้นก็ทำให้เรามีมานาเหลือใช้ตลอดเวลานะก็ไม่ตลอดเวลาหรอกแต่ก็พอที่จะฆ่าได้ เกมนี้ชิ้นแรกผมก็จะออกเป็น ออคิดเลยนะ ที่จริงมันจะออกเป็นไอ้นี่ก็ได้อะไรนะ เมดวิ ชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้ไอ้ของใหม่อ่ะ
我们可以不用这个，我们画一个。
นั่นแหละ จังหวะนี้ไง
If you're looking for Radiant's
ชาแมนโดนไล่นะจะไปแก๊งไอเชมิแต่ว่าโดนไล่กลับมา ยาเลือดเราก็ซื้อตลอดนะ พยายามแบบเลี้ยงเลือดเลี้ยงมะนาวไว้ตลอดเวลา เพราะการเล่น offlane เนี่ยเลเวลเนี่ยจะสำคัญกับเงินนะ สำหรับผมนะ ส่วนวันนี้โคโนไปยังไงวอยได้ kill ไหมน่ะ โหเพื่อนอ้าว warp อย่างนี้เพื่อน map ไม่ดูเลย ตัวนี้แอคโอ้โหมีเฟดบูมมิ่งมาคอเลยนะ แต่ว่าเราเดินฉีกออกจาก creep นะเวลา โอเค blink ออกได้นะ
本地同学有没有完成了？
เวลาแอคคอตัวเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ปัดนะ ก็เลยเดินออกจากห่างจากแอคตอนนี้ก็เร่งคลิปนิดนึง โอ้โหจะวันนี้เทเลเบตได้ double kill ค่อนข้างจะหนักเลยเนี่ยตอนแรกเทเลเบตเงินพอๆกับเรานะตอนนี้แบบ เงินดีดขึ้นไปเลย เกมนี้ค่อนข้างเสียเปรียบมีอาชิมิดด้วย วันนี้แอคพาหัวมายังไง
我第三团战可没有哪里有困难。
เขาก็ไม่กล้าเข้าลำกันแล้วเพราะเรามีบิงออก ชนิดแอคมี Vanguard ชิ้นแรกนะ ไวกิ้ง Vanguard ชิ้นแรกก็ น่าจะเอามาฟาร์มก่อนนะ
其他同学呢？
ยังไม่รีบทำเกมขึ้น blink แต่วันนี้เราก็น่าจะสบายอยู่ช่วงที่แอคยังไม่มี blink นะ มีเพื่อนบอกกันเราก็ขอฟาร์มก่อนนะ ควีนจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อ มีออคิดหรือไม่ก็แบบ พี่เอ็มก็เล่นได้แล้วแหละ มันเรื่อง6แล้วก็เล่นได้แต่ว่า มันยังไม่มีจังหวะให้ไปเล่นนะ รอแบบจังหวะพวกวาร์ปซอสหรือนี้ดีกว่า ถ้าเดินไปบางทีมันไม่ได้คิวไง เจ้านี้โอ้โหเสียดายมากเว็บรถถัง แอควาร์ปมาอีกแล้วนะ ช่วงนี้เงินเรานี่แบบตามยับยับเลยนะ <laughs> แต่ควีนเป็นตัวหนึ่งที่ฟื้นค่อนข้างไวเหมือนกันเพราะมี skill ฟาร์ม creep skill 3นะ โอ้โหขอฟื้นรถถังหน่อยสวยงาม ก็ฟาร์ม creep ไปชิวๆเฮ้ยเจ้าเนี่ยนี้มีประเด็นยังไง โอ้โหโดนไซเรน ใช้ skill ไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้ Sonic Wave ปิด kill คิปตัมได้ไปแต่วันนี้ดอนเมเกอร์ warp มา กระโดดไปก่อนไงดอนเมเกอร์กลับไปที่เดิม โหเจ็บมากเลยนะเอามากเลยนะ แต่เราเข้าไปเราก็ตายนะ เฮ้ยแต่วันนี้วิเศษยังไง slow ไปก่อนหนึ่งทีให้ลูก ข้างข้าวตี เรียบร้อยโดนพิษตายไปเลยนะพิษเวล3โอ้ยแต่วันนี้แอคคอมาอย่างสวยเลยนะ โอ้โดนปั่นจนตาย เนื้อบิงออกมาก่อน เราใกล้จะได้ออคิดแล้วนะ สวัสดีซาแมนเนียนล่างสวยงามมาก แต่เงินเราก็ยังตามอยู่ดีนะถึงแม้เมื่อกี้จะชนะไฟก็เถอะ ทีมโดนไม่มีแต่ตัวฟาร์มเร็วๆอ่ะ โอ้ตัวนี้เพื่อเราฆ่าคลิปตั้นไปก่อน แลกกับช้าง
王源同学，把你弹出去，
วันนี้เราก็ได้ออคิดแล้วเพื่อนเรารอออคิดมาก่อนนะแล้วค่อยไป
妈呀！
fight ออคิดจะเป็น item ที่แก้ทางเทเลเบตมากนะในช่วงนี้เพราะว่าจะทำให้เทเลเบตตันเดินไม่ได้ตัวนี้โคโนไปอย่างสวยเรียบร้อยแอคตายไปก่อน
我是觉得有点难，还是？
พยายามหานะ เรามีเอาขิดเราพยายามเล่นบ่อยๆเฮ้ยช่วงนี้เจอไซเลนเซอร์กับคริปตันไปด้วย2คนโซนิกเวฟไปเลยนะ โอ้โหแต่เราโดนโอ้ตายไหมเนี่ย โอ้ไซเลนเซอร์เพื่อฆ่าเราเลยนะ แต่ว่าจะฆ่าเราได้หรือเปล่าเพื่อเรามีโนซิสแมน3ชิ้นนะความถึกของเราก็ยังมีอยู่นะตรงนี้เราไปก็ลงมายังไงเรียบร้อยคริปตันตายไปก่อนตามด้วยไซเลนเซอร์ที่เมื่อกี้ไล่เรานะ จะบอกเลยว่าเราเป็นตัวล่อจัดเลยนะ ตัวนี้ก็ใช้ซูนิแซฟที่ซื้อมาตั้งนานแล้ว แล้วก็มาฟาร์มต่อ เมื่อกี้ได้ไอ้นี่ไปด้วยแล้วนะ ได้ X ไปด้วยอีกหนึ่งตัวเจ๋งจริง แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะชิ้นต่อไปที่จะออกก็น่าจะเป็นBKB เลยนะ เพราะว่า Queen เนี่ยเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่าเข้า Queen อ่ะมันมี skill เข้า แต่ว่ามันเขาเรียกว่า มันเข้าไปแล้วมันจะออกไม่ได้อะถ้าสมมติว่าเข้าอะนะ Queen ถ้ามี BKB มันก็จะสามารถเป็นสามารถเป็นตัวเปิดได้นะ เปิดบั่นทอน slow อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรายังไม่มี BKB เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเป็น blink ซ้อนเพื่อนซะมากกว่านะ ช่วงนี้เซเลเบตโดนไล่เลนบนยังไง เราก็พยายามโหเข้าเอ้าเข้าเทเลเบตได้นะแต่วันนี้เราพยายามจะมาเอาคริปตันไมเดนที่อยู่คนเดียว แต่หารู้ไหมว่าเขาไม่วอร์ดนะ ตัวนี้เหมือนจะมีคนวาร์ปซ้อนมาแอคคอมาอย่างสวย โอ้โห จัดน่าจะเต็ม4คนเรียบร้อย แตกคือไปเหมือนกัน ตัดมาจังหวะนี้ดีกว่า
建国同学有没有实验出来呢？
นี่เราก็มาฟาร์มฟืนนะ <laughs> จะมาตายเพิ่มไหมตายที่เดิมปะเนี่ย
建国同学， Do you do the homework or
โอ้โหช่วงนี้เล่นกาวยัง ไง
do you do the work?
ต้องโผล่แล้วเพื่อน โอ้โห โคโนมันอย่างสวยนะ โดน2โดนไซเลนเซอร์ ใจเย็นนะใจเย็น เราไซเลนหมด ส่วนนี้ใบเทเลเบตไปก่อน แล้วก็โซนิกเวฟ บิงไปสครีนเรียบร้อย เทเลเบตไปได้ซันเดอร์นะ
Do you know?
สังเกตว่าเกมนี้บั่นทอนนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ แก้ทาง เทเลเบตได้อย่างดีเยี่ยม คือเทเลเบตไปได้ซันเดอร์แน่นอนนะ ถ้าในไฟนั้นมีเราอยู่ แต่วันนี้พยายามจะมาเอาล่างนะ แต่ว่าเขามีวอร์ดตรงนี้น่ะ แต่ว่าเพื่อนเราไม่ได้ซื้อวอร์ดมาแก้ แต่วันนี้เดินมันก็เดินคอไปก่อน โอ้โห จังหวะนี้บวกกันนัวจัด แอคตายไหม แอคตายไปก่อนนะ โดนบั่นทอน แต่วันนี้วิ่งออกมาก่อนแล้วก็ว้าเลยนะ เพราะว่าโดน skill 1ไซเลนเซอร์ burn เกือบตาย คือต้องไปได้ตามโดนซันเดอร์เห็นปะเราไม่อยู่ เราไม่ได้ อยู่ใบช่วยเพื่อนนะ เมื่อกี้ถ้าเรา ยังอยู่เนี่ย เราจะตายได้ โอ้โห จะตัดจังหวะนี้ เทเลเบตโดนโคโนตายไปเลยนะ คลิปตันไม่เล่นก็ไม่น่ารอด โหแอคคอมาอย่างสวย ใบแอคไปก่อนไม่ให้สับแต่ว่าวอยก็ตายอยู่ดีนะ โหแต่วันนี้ ได้เทเลเบตแต่ว่าก็แลกวอยไปเหมือนกัน ตัดมาจังหวะนี้ไงโอ้โหไซเลนเซอร์เรียบร้อยเฟลเลบอย ไม่น่ารอด เฟลเลบอยไม่ได้ออก BKB นะ จังหวะนี้ชาแมนก็ไม่น่ารอด เหมือนกัน แอค double kill ตัดมาจังหวะนี้ดีกว่าเราแยกดันนิดนึง จะ warp กลับ เฮ้ยมีคนหยุด warp โอ้โหอาคิมิสเรียบร้อย ไม่น่ารอดวะเนี่ย slow ไปก่อนแล้วก็ blink ออกนะ แล้วก็หาซอกยังไง หา blink เข้าซอก โอ้โหทาร์เบตมาดักด้วยนะ โอ้โหโดน skill นี้ไปอีก blink ออกมา โอ้โหโดน Radiant เผา เรียบร้อย โอเคตัดมาจังหวะนี้ เกมเราก็ยังเสียเปรียบเหมือนเดิมนะ จังหวะนี้เราใกล้ได้ BKB แล้วแต่ว่าเพื่อนบวกกันสิ เรา blink แล้วก็กด skill slow ไปก่อนโอ้ยโดนโลติดขาเรียบร้อย แล้วก็โดนตันต่อ
那么我们来动手
ตายอย่างต่อเนื่อง
看一下，各位同学也要动手操作啊，因为学习这个C 语言虽然很枯燥，
ตัดมาจังหวะนี้โอ้โหโคโนไหมโอ้โหสวยงาม
但是它会锻炼你的思维，
เทอร์เบตใช้บอนต้าไปแล้วนะจังหวะนี้ก็ใบ้ไปเลยนะ
会在实践当中
ใช้บอนต้าไปแล้วใช่ไหมเพื่อนเรียบร้อย
来进行训练。
ตาย โดนบันทอนกัดกิน ไม่ใช่บันทอนออคิดพูดผิด ตัวนี้บิงมาตีไซเลนเซอร์ไปฟรีเรียบร้อย double kill เฮ้ยแอค เรียบร้อยกลายเป็นไก่ เหลืออาคิมิคนเดียวนะอาคิมิพิชาร์เบตโอ้โห แต่ไม่มีคนซื้อดันเลยนะ ต่อไปจากวันนี้ดอเบเกอร์ลงใส่เฟซหรือบอยยังไง
我来帮你看一下代码。
คลิปตันไม่เด่นบอกเลย เฮ้ย เอาคลิปตัดก่อน ใบแล้วก็สโลว์ไปหนึ่งที เรียบร้อยโอ้โหเทอร์เบตตีเรานะบิงออกก่อน แต่วันนี้เทอร์เบตคนเดียวยังไง โอ้ วอยเสียเอจิตไปเลยนะ โอ้โหโอ้โหโดนหลอกเรียบร้อย โซนิกเวฟตัวปลอมรัวๆ ตัวปลอมหมดเลยนะเมื่อกี้นี้ ไม่เป็นไรเราก็ชนะ fight อยู่นะสำหรับ fight นี้โอ้โหโคตัดมาจากวันนี้โคโนมาอีกแล้ว แต่โคโนใส่ไอคิมิสคนเดียว โอ้โหแล้วไอคิมิสแบบอย่างหนาเลย เฟลบอยมันไม่ได้ยังไม่มีของ damage อะตีใครไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ส่วนนี้ไง คลิปตันตายไปก่อน ช่วงนี้เรา blink ออกมาก่อนนะเพราะเราไป ลึกตัวนี้เทเลเบต โซนิกเวฟจังหวะนี้โอ้โหอย่างสวย เรียบร้อย โอ้โหจังหวะนี้อย่างสวยเลยนะ Comeback is real อ่ะ <laughs> น่าจะได้2แหลกเลยนะ ชิ้นต่อไปที่เราจะออกก็น่าจะเป็นชิวากาศชิวากาศก็จะดีมากสำหรับเกมนี้ ตัด regen ตัดไอ้นี่ฮัตทิมิตแอ็ก แล้วก็เทเลเบดด้วยนะ เวลาซันเดอร์ก็จะได้ซันเดอร์ได้น้อยลงหรือเปล่าวะ ไม่รู้ แต่เผื่อเขาออกสเตนิกได้ไง ตัวนี้ตีบาเล็กแตกไปแล้ว2ครั้งแต่วันนี้พยายามจะมาขึ้น บ้านสุดท้าย ยังไง ปักงูไปก่อน แต่ปักไวไป ตรงนี้ Sonic Wave ไล่แขกไปก่อนเขามีอาคานิมแล้วเราก็เลยใช้ Sonic Wave ได้ ตรงนี้เฟลบอย โดดมาโคโนแต่ไม่ได้ใครไปเลยนะ เทเลเบดโอ้โหเทเลเบดไม่ตายด้วย นี่เราบิงมาเอาแถวหลัง คลิปตั้งไปได้ซื้อเกิดเราบิงออกก่อนเพราะว่า BKB จะหมดแล้ว จังหวะนี้ไงแอคเอาแอคตายก่อนเพื่อน
建国同学代码还是有一些问题哦，
โหแต่จังหวะนี้ position ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้โหวอยตายนะจังหวะนี้
建国同学加油！
เฮ้ยอาคิมิส
建国同学明白了吗？
อาคิมิสตายไหม
你的代码是对的，
ตายอยู่นะ
就是
วิเศษกดไลไปแล้วนะ
它虽然没有变成橘红色，是因为你的边线是红色的。
เหมือนวอยเขาจะไม่ออกของ damage นะคือแบบตีเบามากจังหวะนี้ Sonic Wave ไปโหเหมือนจะไม่โดนนะเมื่อกี้นี้
嗯，
เสียดายจริง
都没问题。
โหไม่ไหวไม่ไหว ถ้าวอยยังอยู่นะ กลับบ้านดีกว่าเลือด มานาหมดนะ ตัวนี้โดนขึ้นบ้านคืนบ้างยังไง เราแยกดันก่อนนะเพราะว่าวิเศษยังตายอยู่นะ เรามีใบวาร์ปอยู่ด้วย จังหวะนี้มีคนวาร์ปกลับมากันแล้วนะคนหนึ่งสองคน โอเคกันบ้านได้อยู่ จังหวะนี้ไงเรามาฟาร์ม creep ก่อนเอ้ย อาคิมิสโอ้โหสับรัวๆแต่ว่าอาคิมิสไม่ได้เล่นสาย damage นะเกมนี้ก็เลย ใช้เวลาฆ่าเรานานหน่อยจังหวะนี้กด BKB ก็บิงออกมาเลยนะ จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมจะรอดไหมวิ่งเข้าซอกต้นไม้แล้วก็วาร์ปอย่างไว โอ้โห เกือบตายเมื่อกี้ตัดมาจังหวะนี้ดีกว่า โอ้โหวอยตีเบามากจริงๆอ่ะขนาดเทเลเบตตัวปลอมยังตีใช้เวลาตีนานจังหวะนี้วอยโดนคอไปก่อนนะ โดนไซเลนเซอร์ด้วย จังหวะนี้วอยกด BKB สวนแล้วก็โคโนนะแต่สังเกตนะวอยมันไม่มี damage เลยนะ ตีเทเลเบตไม่เข้าเลยนะ มันออกอาคานิมมาก่อนนะแทนที่จะออกของ damage นะ จังหวะนี้วอยเสียจิตไปก่อน แอคตายไปตามยังไง เราพยายามจะมาล้วงคริปตันไปได้นะ ได้คริปตันไปได้แต่ว่าจังหวะนี้มาลึกไปหน่อย เพราะว่าแอคซื้อเกิดมาด้วยแหละ เฮือเรียบร้อยแตก ตรงนี้ เรียบร้อยชาแตกทั้งทีม ตัวนี้โดนขึ้นบ้านสวนนะ Sonic Wave เปิดไปก่อน ตีฟรี แล้วก็ใบเทเลเบตนะเทเลเบตกด BKB เลยนะ ตัวนี้เทเลเบตพยายามบัฟแบดหน่อยเพื่อนเออสวยแบดสวย แต่วันนี้ ไม่น่ารอดบอกเลยเทเลเบตซันเดอร์มาก็ไม่น่ารอดเพราะว่าอยู่กลางดง ดงสมุนไพร เรียบร้อยเทเลเบตปล่อยตายไปเลยนะปล่อยเพื่อนฆ่าไป แต่วันนี้แต่คนอื่นเขาก็รอดหมดเลยนะ แต่ว่าตรงนี้พยายามตีป้อม tier สุดท้ายหรือเปล่า tier 3โอเคเรียบร้อย Sonic Wave ปิดคิวคริปตันไม่ได้ไปก่อน จังหวะนี้แอคตายตามหรือเปล่าแอคได้ back หรือเปล่า แอคได้ back นะตรงนี้โคโนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเทเลเบตอยู่นอกวง โดนตีมาอย่างเจ็บเลยนะวอยโอ้โห วอยโดนตีจนตาย เรียบร้อยวิเศษก็ไม่รอดวอยซื้อเกิดมาจังหวะนี้ วางมาที่เอาโพสจังหวะนี้แต่ก็บวกยากนะเพราะวอยใช้โคโนไปแล้ว จังหวะนี้ใส่โลตัสแล้วก็ชัคเคิลใส่อาคิมิไปก่อน อาคิมิน่าจะตาย เฮ้ยไม่ตายได้ไง Sonic Wave ปิดคิวไปจังหวะนี้ สอง support ก็น่าจะตายนะเหลือเทเลเบตอาคิมิซื้อเกิดมาเลยนะเนี่ยดูวอยนะดูวอยนะวอยตีเทเลเบตไม่เข้าเลย นี่คือ ออกอาเคมีมันมาทำไมอะเพื่อนเรียบร้อย คือ carry เราไม่ได้ออกของ damage นะมันก็เลยตีเทเลเบตไม่เข้านะ ถ้าลุงนี้เราออกของ damage ดีกว่านะ โอ้โหกันไม่ไหวอะ เกมนี้แพ้ได้ไงวันนี้ ไอสองตัวนี้มาตีบ้านอย่างเก่งเลย เราก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นะเพราะเราไม่ได้เล่นสาย damage นะเราแบบกึ่งแทงอะนะ เกมนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถึงจะแพ้แต่ก็เป็นเกมหนึ่งที่สนุกเหมือนกัน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ